หนีฝุ่นนะครับมาอยู่ที่เขาใหญ่กันครับ อันนี้เป็นบ้านหลังที่อยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ก็ปกติแล้วเป็นประจำครับ ก็จะพาเด็กๆมาพักผ่อนกันมาเล่นมาเดินป่าที่เขาใหญ่เองเราก็มีกิจกรรมหลายอย่าง แล้วก็มีที่อยู่ที่นี่หลายที่ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันอลินคะสวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอลันครับเชิญครับ สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับอลันก็มาถึงก็ทำงานบ้านเลยเหรอครับ อุ้ย <laughs> โอเค เด็กๆวันนี้มาเขาใหญ่มาทำอะไรกัน
อย่าทำอะไรน้องหนูเลย
โอเค เดี๋ยว ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
เป็นแม่น้องเขานะคะไปลูก
แม่นมแม่นม
อลัน
อลันกลับมา
มาหาแม่ก่อน
ก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลเด็กๆนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็เรียนออนไลน์กันอย่างตั้งใจมาก แล้วก็ถึงแม้ว่าจะฝืนใจ ก็ปรับตัวจนได้ ก็เลยสัญญากันไว้ว่าก่อนเปิดเทอมจริงๆ จะพามาต่างจังหวัดนิดนึง ซึ่งที่ที่เราพามาบ่อยมากก็คือเป็นบ้านของเรานี่เองที่เขาใหญ่นี่แหละ ก็เป็นอีกหนึ่ง location นะครับที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าชอบ แล้วก็อยากให้ลูกๆได้เติบโต แล้วก็มาทำกิจกรรมกันที่นี่ ทริปนี้ก็จะเป็นการเดินทางมาเขาใหญ่แบบที่เรามากันประจำเลยนะครับ ก็จะเรียบง่ายไม่มีอะไรมากเลย ก็อยู่ที่บ้านของเราทำอาหารกินกัน แล้วก็สำคัญที่สุดไปดูไร่ผลไม้ต่างๆ ที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับ ก็ตั้งใจให้เด็กๆ เติบโตมากับธรรมชาติแล้วก็ต้นไม้นะครับอลินอยากไปดูต้นอะไรบ้างครับวันนี้ รู้ไหมว่าเดือนนี้เดือนมกรามีอะไรมามีอะไรออกคะมีผลไม้อะไรออกตอนนี้
Potato มะขาม
โอ้เก่งมากเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเราไปเก็บมะขามกันนะครับ วิธีเก็บจะเป็นแบบชาวบ้านเลยนะครับ
มะขามใหญ่เท่าหัวคุณแม่
แล้วก็ไปดู ไก่ที่เราเลี้ยงไว้ด้วยแล้วก็ผลไม้ต้นต่างๆ
มะขามใหญ่เท่าไหนนะ
ที่เราลงเอาไว้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตามมาเลย โอ้โห
ใครคะ
นี่คุณโซเฟียลอเรนหรือเปล่าครับ
เหนิงเองค่ะต้าเหนิง
reference เก่าคนละทิศ
เจเจ แล้ว reference เขาคืออะไรวันนี้ เคนธีรเดช ตอนแต่งออกจากบ้านถามว่าพี่เหมือนไหม ให้ตอบไง
แม่ดูนี่ดูนี่สเก็ต
อ๋ออลินมาดูพ่อหน่อยลูก
พี่เคน ซ้ายมือนี่คือใครครับ คุณอรันครับ คุณอะไรครับ เขินไม่ยอมพูด คุณป
คุณปู
สูวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ
คุณพ่อผมเองนะครับ ก็ยืนหน้าเหมือนกัน3คนอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูที่ไร่เรากันใช่ไหมอลันชอบมามากเลย ก็ที่นี่เราปลูกต้นไม้หลายอย่างด้วยกันนะครับ ก็จะออกลูกวนเวียนกันนะพ่อเนาะใช่ไหมครับ
อืมใช่
ช่วงนี้ก็จะมีน้อยหน่านะครับเพิ่งเก็บไป
เก็บไปเลยตัดแต่งกิ่ง
แล้วก็ ใช่นี่ไงต้นอย่างนี้ใช่ไหมไหนทบทวนความรู้หน่อยสิในต้นแก้วมังกรครับไปชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมต้นแก้วมังกรอยู่ไหน
ต้นไหนครับ
ต้นไหนครับ ไหนแก้วมังกรของอลันครับใช่แก้วมังกรหมดเลยมีลูกไหมมีลูกไหมตอนนี้ไม่มีเพราะว่ายังไม่ใช่หน้าของมันใช่ไหมครับ จริงๆสอนเด็กๆให้มาดูต้นไม้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาจะรู้จักการรอคอยแล้วก็เขาจะรู้จักฤดูกาลด้วยนะครับก็เดี๋ยวนี้เด็กยุคดิจิทัลนะทุกอย่างเร็วไปหมดนะครับ ก็จะได้สอนเขาว่าต้นไม้มันไม่ได้เร็วเหมือนเล่นเกมเนาะที่แบบปลูกแล้วนับชั่วโมงแล้วได้เลย ปีหนึ่งมันก็จะวนเวียนออกกันนะครับแล้วก็ให้เขาได้เห็นต้นเห็นลูกของมันด้วยนะครับ นี่ลุงสุวรรณนะครับลุงสุวรรณ
อลันจำได้ไหมที่อลันมาเนี่ย
ดูแลสวนให้พวกเราอยู่
อ๋อวันนี้โอ้คุณเชอรี่คุณเชอรี่
คุณเชอรี่สวัสดีครับคุณเชอรี่สวัสดีครับ ช่วงนี้เพิ่งเก็บน้อยหน่าไปใช่ไหมครับ
น้อยหน่ามันตัดแต่งแล้วค่ะ
ตัดแต่งแล้วอ๋อ
ค่ะ ตัดแต่งต้นแล้วค่ะหมดฤดูกาล
งั้นเดี๋ยวฤดูต่อไปก็เป็นมะยง
เป็นมะยงชิดค่ะแต่ยังลูกเล็กๆอย่างนี้อยู่เลยของเรา
นะฮะ นี่เรามาดูกันหน่อย
นี่ค่ะยังเล็กๆอย่างนี้อยู่เลย
อันนี้อลันโอบไหวไหมปลูกต้นมันใหญ่ขนาดโอบไหวไหม
นี่ดอกอะโวคาโดนะครับ เวลาติดลูกนี่คือเยอะมาก
กี่ปีแล้วต้นนี้
ตอนนั้นเคยมาเก็บนี่ได้ทีหนึ่ง
ฮะ 20 กว่าปีแล้ว
หลายร้อยลูกอะต้นเดียวใครตอบได้บ้างว่านี่ต้นอะไร
โย
มะยงชิด
ยง
ใช่แล้วค่ะ
คุณพ่อขอทำไมใบไม้พวกนี้น่ากลัวจังเลย
มันก็คือใบของเขาที่ร่วงลงมาแล้วมันกลายเป็นอะไรคะ
อะไร
ใบไม้ย่อยสลายในดินแล้วกลายเป็นปุ๋ยนั่นเองมะยงชิดนี่ก็ มันจะติดช่วงต้นปีนี่แหละครับแล้วก็หลังจากที่เราเก็บน้อยหน่าไปแล้วก็จะเป็นหน้ามะยงชิดต่อที่นี่ก็ปลูกแบบผสมผสานก็มีทั้งแก้วมังกรน้อยหน่ามะยงชิดแล้วก็อะโวคาโดนะครับมันก็จะหมุนเวียนกันไปในแต่ละช่วงของปีจริงๆอ่ะตามแผนเนี่ยช่วงนี้เราจะปลูกมะละกอแต่ปรากฏว่ามีอุบัติเหตุนิดหน่อยตามธรรมชาติก็คือฝนมันตกหนักก่อนหน้านี้ช่วงหนึ่งมะละกอนี่มันไม่ชอบน้ำขังนะครับก็เลยร่วงไปหมดเลยอยู่ตรงไหนมะละกออยู่ไหน นี่มะละกอภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรใครตอบได้บ้างอลันรู้เปล่าภาษาอังกฤษมะละกอเรียกว่าอะไร
ว้าว
มัวแต่เล่นกันหมดเลย พาอะไร
พพายา
Yeah
หอยทากเล็กจังเลย
โอ้ใช่นี่ไงหอยทากตัวเล็กเขาตายไปแล้วมันแห้งไปแล้ว
ขอหยิบเลยค่ะ ขอหยิบหน่อย
ได้เลย
ทำไมมันตายไปแล้วอ่ะ
ซ้ายขวาซ้ายมาเร็วมาเร็ว
อ้า
พี่โอ๊คว่าวันนี้เราจะไปถึงต้นไม้ต้นนู้นไหมคะ
ไม่ถึง
ต้องดาบยาวก็ได้นะ
เป้าหมาย100 เมตรคิดว่าทำได้ใน
เออ
พี่ว่าเราต้องไม่ตั้งเป้าตั้งแต่ต้น
เราจะมุ่งหน้าสู่เล้าไก่
นี่
ไปทางนี้มาทางนี้
ใครถึงเล้าไก่ก่อนชนะ
แล้วไม่ใช่แข่งกัน
เราไป โทษนะมึงลื่นอะไรอ่ะ แค่นี้
อ่ะ
เห็นต้นนี้
ไปอ่ะ
ก็ใช้นี้ไป
ยัง ครับพาเด็กๆมาเก็บผลไม้แล้วนะครับก็พามาเก็บไข่ไก่ด้วยจริงๆก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆอ่ะเขารู้วงจรชีวิตเนาะนะครับเวลาที่มาได้เห็นธรรมชาติได้เห็นต้นไม้เห็นผลไม้ว่ามันมาจากไหนเห็นไข่มันมาจากไหนเนี่ย สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าลูกอ่ะเห็นคุณค่าทางอาหารมากขึ้นก็คือเขาไม่กินทิ้งกินขว้างเขาเห็นว่ามันมาจากไหนแม่ไก่ต้องออกไข่มายังไงกว่าจะเก็บมาได้เนี่ยมันเป็นยังไงยากลำบากแค่ไหน สิ่งที่สำคัญมากนะในยุคนี้เนี่ยคือทุกคนเนี่ย มีแต่เรื่องของตัวเองด้วยเทคโนโลยีเรื่องไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับทุกคนโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรามีเวลา มีกำลัง มีแบบ moment ที่ดีในชีวิตที่เป็นความ luxury แท้จริงอ่ะคือ Family Time นะคือเวลาของครอบครัวที่อยู่ด้วยกันให้ใช้เวลาร่วมกัน เป็นที่ที่เราซื้อไว้แล้วก็ มาเริ่มลงต้นไม้ทำการเกษตรก็ตัดสินใจลงมะขามเพราะเป็นไม้ยืนต้นเป็นพืชที่ให้ผลด้วยแล้วก็ยืนต้นด้วยก็คือปลูกได้แบบหลายสิบปีร้อยปีก็ได้กินลูกนะครับ
Amazing มากเลยนี่
ทุกคนดู
ดู
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไง
เป็นพี่สาวของอลันค่ะ ไม่ได้แต่งหน้า
แม่นมค่ะแม่นม
คุณหนูเจ้าค่ะ
ให้ลูก
คุณพ่อคะ
อะไรคะ
อะไรคะหนู
อันนี้อะไรคะ
นี่อะไรคะ มะขาม มะขามภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ แทมอะไร
Tamarind
Tamarind yes very good อลินว่ารสมันเป็นยังไง
หวานอร่อย
หวานอร่อยลองชิมดูนะคะ
มันเน่า
เป็นยังไง ยักษ์ตื่นแล้ว เปลี่ยน
ในฐานะที่ออกกำลังกายบ่อยเราต้องไม่หอบนะคะ
ไม่หอบครับ A E I O U A E I O U
A E I O U A E I O U
อ้าวหัวเราะจนล้ม ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโอ้ยคุณพ่อยืนไม่ไหวแล้วโอ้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  โอ้ขึ้นมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ไปยืนกลับไปยืนที่เดิมยืนค้างท่าเดิม จริงๆในช่วงเรียนออนไลน์ที่ผ่านมานะครับการเรียนแบบออนไลน์ผมเชื่อว่ามันก็ทดแทนบางอย่างได้ในช่วงที่สถานการณ์จำเป็นนะครับแต่เด็กในวัยเล็กมากๆเนี่ยบางทีเขาเรียนผ่านประสาทสัมผัสทางการมองกับการฟังโดยการใช้ออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าบางอย่างเขาก็ต้องสัมผัสด้วยซึ่ง บางทีคนเป็นพ่อแม่อย่างเราก็ต้องช่วยเขาหาประสบการณ์อื่นๆด้วยเนาะเช่นก็แบบหาอะไรให้เขาเล่นที่บ้านหรือว่าถ้ามีโอกาสก็ออกมาสวนสาธารณะก็ได้หรือออกมาต่างจังหวัดแบบนี้ครับรู้สึกว่าเขาจะจดจำได้ดีขึ้นบางทีแล้วก็สอดแทรกวิชาอื่นไปด้วยเช่นการนับภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะแทรกไปแบบที่ไม่ให้เขารู้ตัวแล้วก็ผ่านการเล่นก็คิดว่าช่วยได้เยอะเลย โอ้ถึงเวลาล้างมือแล้วนี่โอ้วันนี้มีสบู่มาให้เลือกเยอะแยะเลยไหนมาดูกันซิจะทายใจถูกหรือเปล่าเด็กๆวันนี้คุณพ่อมีสบู่มาใหม่ไหนดูซิคุณพ่อเช็คก่อนนะ คุณพ่อว่าสีฟ้า Sparkling Sunday สีชมพู Juicy Cutie แล้วก็มีสีเขียวด้วยนะ Mr. Fruity อลันเลือกสีอะไรครับ หรือสีฟ้า
สีฟ้าก็ได้
เอาสีฟ้าเหรอ
เลือกสีชมพู
โอ้คุณพ่อเดาใจถูกนะเนี่ย My Kid จาก Baby My มี hypoallergenic แปลว่าแพ้น้อยโอเคมีสารสกัด Honeysuckle Organic โอเคแล้วก็ล้างสะอาดด้วยเทคโนโลยี micellar โอ้ยอดเยี่ยมเลยไหนลองดมก่อนสิหอมมะเปล่า
หอม
ไหนนี่คุณพ่อเปิดให้ลองดมสิ
เปิดให้หนูนะคะคุณพ่อ
ได้คุณพ่อบีบให้นะครับ เอาละถูมือเลย
บีบ
โอ้สวยไหม
สวยค่ะ
ลองดมสิคะหอมมากเราถูมือต้องถูเป็นเพลงอะไรนะถึงจะพอเพียงนะ
Happy birthday
Birthday กี่รอบ2 รอบ ต้องทำมือไงบ้างพี่รันจำได้ป่ะ แบมือหลังมือ เล็บใช่ไหมเล็บทำไง ขนมจีบใช่ไหม
จี
<laughs> แล้วก็นิ้วโป้ง โอเคล้างได้เลยครับ Head to toe แบบนี้นะครับใช้ได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะครับทั้งสระผมอาบน้ำเลยนะครับไหนเช็คสิครับหอมหรือยังครับ
หอม
ไหนคุณพ่อดมสิ หอมสะอาดแล้วก็อ่อนโยนด้วยนะครับแบบนี้พร้อมจะสนุกกันต่อเลยเนาะไปเลยนะครับโอเคครับไปเลย นะครับอย่างเขาใหญ่อะบางทีมันฟังดูเหมือนแบบ โอ้เดี๋ยวนี้มันดูไลฟ์สไตล์ที่นี่มันดูแพงเนาะอาหารอะไรก็ดูแพงแต่จริงๆเนี่ย มันก็ยังมีที่พักที่ราคาไม่สูงอยู่นะครับถ้าพูดถึงเรื่องลงทุนก็มีบางส่วนที่น่าสนใจยังมีราคาไม่แพงอยู่นะครับระดับประมาณ 1-2 ล้านก็มีแต่อาจจะเป็นแบบเป็นคอนโดนะฮะแต่ถ้าเช่าอยู่หรือว่าเข้ามาอยู่ชั่วคราวเนี่ยนะฮะลักษณะโรงแรมหรือว่าบ้านพักนี่ราคาถูกมากยังมีนะครับ เห็นด้วยไหมครับว่าช่วงนี้ที่ดินกรุงเทพกับอสังหากรุงเทพมันแพงมากเลยเนาะมันขึ้นไปแบบ จนบางที่พี่มองว่ามันแบบ เกินกว่ากำลังที่พวกเราจะซื้อไหวแล้วอ่ะพี่เห็นเพื่อนๆพี่หลายคนก็ดูเป็นไอเดียที่ดีนะครับก็คือ อาศัยว่าอยู่ใกล้ที่ทำงานเป็นหลักไม่ต้องเป็นที่ใหญ่มากเช่นอยู่เป็นคอนโดหรืออยู่เป็นพื้นที่เล็กๆแล้วก็มีบ้านที่เป็นแบบ มีพื้นที่จริงๆที่เราจะได้เป็นตัวเองได้ทำตามความฝันอะไรเงี้ยที่ต่างจังหวัด ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะที่เป็นการเหมือนบริหารเงินอีกแบบอะสิ่งที่มีค่าที่สุดนะครับที่เงินก็ซื้อไม่ได้ก็คือเวลานั่นเองและเวลาที่สำคัญที่สุดคือเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกันนะครับ